สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เอ่อบ้านหมากแข้งจังหวัดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับที่นี่เป็นมากกว่าแค่หมู่บ้านธรรมดาธรรมดาเนาะมันมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ จากสมรภูมิในอดีตกลายมาเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของความยั่งยืนในปัจจุบันได้ยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เอ่อเกี่ยวข้องโดยตรงกับในหลวงรัชกาลปัจจุบัน ตอนนั้นยังทรงเป็นร้อยเอก
อ๋อค่ะ ครั้งดำรงพระยศร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร แล้วเหตุการณ์นั้นมันเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ เรื่องราวครั้งนั้นก็ส่งผลมาถึงการพัฒนาพื้นที่จนทุกวันนี้เลย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาทำความเข้าใจเหตุการณ์วันนั้นกันก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ต้องย้อนไปช่วงเอ่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับแถวๆบ้านหมากแข้งที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยเป็นพื้นที่สู้รบเลย
สู้รบ
ครับ มีภัยคุกคามจากเอ่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผคคนะครับ สถานการณ์ก็ค่อนข้างตึงเครียดมาก
อืม แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมันคือช่วงปลายตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใช่ไหมคะ ที่มีข่าวว่าผคคโจมตีฐานตชด
ใช่ครับ โจมตีหนักเลย มีตำรวจเสียชีวิต บาดเจ็บ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ ฮอที่ส่งไปช่วย ก็เออถูกยิงตกอีก
โห สถานการณ์น่าจะวิกฤตมาก
วิกฤตเลยครับกำลังเสริมที่ส่งเข้าไปก็ยังเจอซุ่มโจมตีอีก มีคนเสียชีวิต บาดเจ็บเพิ่มขึ้นไปอีก
ๆ ฟังดูหนักหนาจริง ๆ ค่ะ แล้วทางเอ่อส่วนกลางแก้ไขยังไงคะ
จนกระทั่งวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ท่านก็โปรดเกล้าให้ร้อยเอกสมเด็จตอนนั้นนะครับ เสด็จไปเลยไปแก้ไขสถานการณ์
เสด็จไปที่พื้นที่สู้รบเลยเหรอคะ
ครับ พอไปถึงฐานบ้านห้วยมุ่นก็ส่งรับสั่งบรรยายสรุปก่อน แล้วก็เอ่อมีพระราชดำรัสที่หนักแน่นมาก
ยังไงคะ
คือตอนนั้นแม่ทัพภาคที่ สามพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์ก็กราบบังคมทูลเรื่องความปลอดภัยแหละครับ เป็นห่วง แต่พระองค์ท่านยืนยันเลยว่า ชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้
เด็ดเดี่ยวมาก ๆ ค่ะ
ครับ แสดงถึงความมุ่งมั่นจริง ๆ แล้วพอเอ่อบ่ายสามโมงครึ่งเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปถึงฐานบ้านหมากแข้ง
ค่ะ
ตอนนั้นเสียงปืนยังดังอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีการยิงกันอยู่เลย แต่พระองค์ท่านเอ่อทรงกระโดดลงจากฮอเลยนะ ทั้งที่ยังไม่ทันจอดสนิทดี สูงประมาณ สิบสอง เมตรจากพื้น
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วพอลงถึงพื้นแล้วยังไงต่อคะ
ก็ทรงเข้าบัญชาการรบทันทีเลยครับ ออกคำสั่งให้ทหารยิงโต้ตอบ แนะนำการวางกำลัง การป้องกันฐาน แล้วก็ประสานขอกำลังยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่ที่ฐานห้วยมุ่นด้วย
ทรงนำบัญชาการเองเลย
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น ตอนสี่โมงเย็นท่านยังทรงนำทหารออกลาดตระเวนด้วยพระองค์เองอีก
ลาดตระเวนเองเลยเหรอคะ
ทั้งที่สถานการณ์ยังเสี่ยงอยู่มาก ใช่ครับ แม่ทัพภาคก็ทูลทัดทานอีกเรื่องความปลอดภัย ทั้งกับระเบิดทั้งอาจจะมีการซุ่มโจมตี แต่ท่านก็รับสั่งว่า ฉันต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร
โอ้โห เป็นผู้นำที่น่านับถือจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทรงทำหน้าที่หัวหน้าชุดลาดตระเวนนำทหารบุกฝ่าเข้าไปเลย ทั้งเสียงปืนทั้งระเบิด แต่ทรงมีสติมั่นคงมาก สั่งการยิงโต้ตอบจนผคคต้องล่าถอยไป
และหลังจากนั้นล่ะคะ สถานการณ์คลี่คลายลงไหม
ก็ดีขึ้นครับ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จไปเยี่ยมชาวบ้านที่หมู่บ้านหมากแข้งเลย ไปให้กำลังใจ
อืม ไปสร้างขวัญกำลังใจ
ครับ มีพระราชดำรัสที่ชาวบ้านจำไว้แม่นเลยว่า เราอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัว ทำให้ชาวบ้านรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาก แล้วก็ยังเสด็จไปทอดพระเนตรจุดที่ฮอตก และก็โรงเรียนบ้านหมากแข้งด้วยครับ
ทรงงานหนักมากจริง ๆ ค่ะ แล้วคืนนั้นท่านประทับที่ไหนคะ
นี่ก็น่าทึ่งครับ คืนนั้นทรงประทับแรมที่ฐานเลย นอนในหลุมบุคคลธรรมดาธรรมดาที่ทหารขุดไว้นะครับ หลังคาก็มุงหญ้าคา พื้นก็ปูด้วยผ้าปันโจ ใช้เป้หนุนพระเศียรแทนหมอน
เรียบง่ายมาก
ครับทรงเครื่องแบบสนามชุดเดียวเลย ไม่มีผ้าห่ม ทั้งที่อากาศตอนนั้นก็หนาวเย็น เสวยพระกยาลันก็ง่ายๆ เป็นพวกข้าวจี่ ใช้จานช้อนสังกะสีธรรมดา
ๆ เหมือนทหารทั่วไปเลยนะคะ
ใช่ครับ คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทหารจริง ๆ พอรุ่งเช้าวันที่ หก พฤศจิกายน ก็ทรงตื่นแต่เช้าตีห้าเลยนะ
ค่ะ ตื่นเช้ามาก
ครับ มาตรวจการวางกำลังควบคุมเรื่องการกู้กับระเบิด แล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติกับทหารก่อนที่จะเสด็จกลับ แล้วก็ยังทรงกลับมาเยี่ยมอีกครั้งวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปีเดียวกันครับ
เป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงพระวิริยะอุตสาหะและความกล้าหาญจริง ๆ ค่ะ แล้ววีรกรรมครั้งนั้นส่งผลต่อมายังไงบ้างคะ
ก็เลยนำไปสู่การสร้างอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง หรือที่เรียกกันว่าสมรภูมิพระราชานะครับ เพื่อจารึกเหตุการณ์นี้ไว้ ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของมทบ ยี่สิบแปด
อ๋อ เป็นอนุสรณ์สถาน
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องในอดีตไงครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือความกล้าหาญการทรงงานเพื่อประชาชนในวันนั้น มันกลายเป็น แรงบันดาลใจสำคัญให้ปัจจุบันเนี่ยจังหวัดเลยเขาก็ขับเคลื่อนโครงการบ้านหมากแข้ง หมู่บ้านแห่งความยั่งยืน
อ๋อ เชื่อมโยงมาถึงการพัฒนาในปัจจุบัน
ใช่ครับ พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ แนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีด้วย
โอ้โห เป็นการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากเลยนะคะ จากการปกป้องพื้นที่ในวันนั้น สู่การพัฒนาชีวิตผู้คนในวันนี้
ถูกต้องครับ มันสอดคล้องกับพระปฐมบรมราชโองการ สืบสาน รักษา ต่อยอด แล้วก็พระราชดำรัสที่ว่าประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุขเลย
จริงด้วยค่ะ ทำให้เห็นภาพเลยว่าบ้านหมากแข้งนี่เป็นมากกว่าแค่สมรภูมิจริงๆ
ครับ เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตเลย แสดงให้เห็นว่าความเป็นผู้นำความเสียสละ การดูแลประชาชนเนี่ยมันเปลี่ยนพื้นที่ขัดแย้ง ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการพัฒนาได้จริง
ค่ะ จากสมรภูมิเลือดในวันนั้น สู่หมู่บ้านต้นแบบแห่งความยั่งยืนในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและให้แง่คิดมากๆเลยค่ะ
ๆ ครับผม
ทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองคิดตามกันดูนะคะว่า การที่ผู้นำสูงสุดแสดงความกล้าหาญเสียสละ และอยู่เคียงข้างประชาชนในภาวะวิกฤตอย่างเหตุการณ์ที่บ้านหมากแข้งเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ย มันให้บทเรียนอะไรกับพวกเราเกี่ยวกับรากฐานความเข้มแข็ง และการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนในยุคปัจจุบันได้บ้างค่ะ